สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องใบข้าวพระบ้านนะคะ พี่ๆขา อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะคะ พี่ๆ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะ วันนี้น้องมาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการนะคะ พี่ๆขา สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการ สองรายการสี่ร้อยนะคะ พี่ๆขา สองรายการสี่ร้อยนะคะ พี่ๆน้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆขาช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง สี่ นะคะ โทรหรือว่าไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆอยากขอดูรูปเพิ่มเติม แอดไลน์เบอร์นี้หาน้องได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ อาจจะมีพระที่น้องเคยลงไปบ้างแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้น้องมาจัดโปรให้พี่ๆนะคะฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปของน้องนะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมเข้าให้พี่ๆเห็นได้ชัดนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ พี่ๆคะ เหรียญหลวงปู่ดุลนะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ รายการที่หนึ่งนะ ไปกันต่อที่รายการที่สองกันเลยนะคะ พี่ๆคะรายการที่สองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ๆคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์บัวรอบนะคะ พี่ๆคะ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆคะ รายการนี้รายการที่สองนะคะ พี่ๆ รายการที่สองนะ ไปกันต่อที่รายการที่สามกันเลยนะคะ พี่ๆคะ รายการที่สามนะคะรายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ พี่ๆคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ พี่ๆคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆ รายการนี้รายการที่สามนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สี่กันเลยนะคะ พี่ๆคะ รายการที่สี่นะคะ เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆคะ เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆคะ รายการนี้รายการที่สี่นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ห้ากันเลยนะคะ พี่ๆคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ พี่ๆคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะ รายการนี้รายการที่ห้านะคะ พี่ๆ รายการที่ห้านะ ไปกันต่อที่รายการที่หกกันเลยนะคะ พี่ๆคะ รายการที่หกนะคะรายการที่หกเป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นสามนะคะ พี่ๆคะ รายการนี้รายการที่หกนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะให้พี่ๆดูแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆคะ พระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ พี่ๆคะ รายการนี้รายการที่หกนะคะพี่ๆรายการที่หกนะ ถ้าพี่ๆชอบสนใจสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรด่วนหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆค่ะอยากขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่หกนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆค่ะพระขุนแผนนะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่เจ็ดนะ ไปกันต่อที่รายการที่แปดกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะรายการนี้รายการที่แปดนะคะเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ๆค่ะปีสองห้าหนึ่งสองนะรายการนี้รายการที่แปดนะคะไปกันต่อที่รายการที่เก้ากันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่เก้านะคะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆขาพระปิดตานะแต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาน้องไม่มั่นใจจริงๆนะคะเลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่เก้านะคะพี่ๆรายการที่เก้านะไปกันต่อที่รายการที่สิบกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบนะคะเป็นปลัดขิกนะคะพี่ๆขาปลัดขิกนะ รายการนี้รายการที่สิบนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระปิตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขาพระปิตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบนะคะพี่ๆรายการที่สิบน้องขออภัยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะไปกันต่อที่รายการที่สิบสองกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบสองนะคะเป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะคะพี่ๆค่ะเหรียญจอมสุรินทร์นะรายการนี้รายการที่สิบสองนะคะพี่ๆรายการที่สิบสองนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบสามกันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ๆค่ะปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบสามนะคะพี่ๆรายการที่สิบสามนะ วันนี้น้องไปแบบไวๆเลยนะคะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆดูไม่ทันหรือว่าอยากขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบสี่กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบสี่นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะ พระสมเด็จนะพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา สวยๆเลยนะคะรายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆรายการที่สิบสี่นะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบห้ากันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบห้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะรายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบหกกันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆค่ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะเลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบหกนะคะพี่ๆรายการที่สิบหกนะ ต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆขาพระปิดตาแต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆน้องไม่มั่นใจจริงๆนะคะรายการนี้รายการที่ สิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะไปกันต่อที่รายการที่สิบแปดกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อแดงนะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขามีรอยจานข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่ สิบแปดนะคะพี่ๆรายการที่สิบแปดนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบเก้ากันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆขาพระกิ่งนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะคะรายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆรายการที่สิบเก้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบนะ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบสอง กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่หมุนนะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบสาม กันเลยนะคะพี่ๆค่ะไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะเป็นพระเชียงแสนนะคะพี่ๆค่ะพระเชียงแสนนะรายการนี้รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบสี่ กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะพี่ๆเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆค่ะพระขุนแผนนะรายการนี้รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบห้า กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะรายการนี้รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อกันที่รายการที่ ยี่สิบหก กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆค่ะปี สองสี่หกหก นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก นะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบหก นะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบเจ็ด กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่ศรีนะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะพี่ๆปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบแปด กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆค่ะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบแปด นะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบเก้า กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อเกษมนะ ปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบเก้า นะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบ กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบเอ็ด กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆขาพระกิ่งนะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะพี่ๆรายการที่ สามสิบเอ็ด นะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบสอง กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ สามสิบสอง นะคะพี่ๆรายการที่ สามสิบสอง นะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบสาม กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขาพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบสาม นะคะพี่ๆรายการที่ สามสิบสาม นะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบสี่ กันเลยนะคะพี่ๆขาไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบสี่ นะคะพี่ๆขา รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญพระธรรมรังสีนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อธรรม มรังสีนะคะพี่ๆขาถ้าน้องพูดผิดประการใดน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาปี สองห้าศูนย์สอง นะปี สองห้าศูนย์สอง นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบห้า กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สามสิบห้า นะคะ รายการที่ สามสิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อทบนะเลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่ สามสิบห้า นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบหก กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆขา พระพุทธชินราชนะ รายการนี้รายการที่ สามสิบหก นะคะพี่ๆรายการที่ สามสิบหก นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบเจ็ด กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะเลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะพี่ๆรายการที่ สามสิบเจ็ด นะ ต่อกันที่รายการที่ สามสิบแปด นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ สามสิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ สามสิบแปด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบเก้า กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ รายการที่ สามสิบเก้า เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ๆคะพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆคะมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะรายการนี้รายการที่ สามสิบเก้า นะคะพี่ๆรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบ กันเลยนะคะพี่ๆคะรายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการที่ สี่สิบ เป็นพระนางพญานะคะพี่ๆคะพระนางพญานะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบ นะคะพี่ๆรายการที่ สี่สิบ นะ วันนี้น้องมีทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะพี่ๆคะรายการละ สองร้อยห้าสิบ ทุกรายการนะคะ สอง รายการ สี่ร้อย นะคะพี่ๆคะน้องจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง สี่ นะคะ โทรหรือว่าไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆอยากขอดูรูปเพิ่มเติม แอดไลน์เบอร์นี้หาน้องได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปของน้องด้วยนะคะพี่ๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะพี่ๆ อี พี ที่ หนึ่งหนึ่งห้า นะ วันนี้ใบข้าวพระบ้านสวัสดีค่ะ